โอ้พี่น้องมาครับผม มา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 เบิ่งดูพุ่นล่ะ <laughs> ต้มปลาสองตัว มันได้มาสำนีพี่น้องนะ หน้าเพื่อนนั่นไส้ด่างมานะ อืม ได้ปลาสองตัว เอา เศร้าๆกินซ้ำนี่ละมันได้มาซ้ำนี่เด้ แม่นบ่ เจ้าเจ้าของ ขายดีดีเลยพี่น้องอืมเจ้าบวง ปลาลาดหรือปลากระทิงอ่ะ น่าไปใช้ดังนะ ใช้ดังอยู่คลองน้ำ หัวเถียง มัน เดี๋ยวพี่น้องว่า พี่จ่าบ่อนย่านใส่เดียนบอกว่าท่าน มันตื้มกันครับผม ความมันนี่แบบ สองมึง ต้มแบบ ปิดเปื่อยโอ้โถโถโถอืม เปื่อยพด อืม ความเปื่อยนี่ โอ้ ปลาถั่ว ใจมาสำนีก็กินสำนีนะพี่น้องเนาะอืม ของดีมันมีหน่อยนะฮะ ปลาลาด นะหรือปลากระทิง ลายมันคล้ายงูเหลี่ยมนะฮะ มันสิมักอยู่น้ำ ห้วยหนองคลองบึงนะครับที่มีโกนไม้นะฮะที่มีโกนไม้ที่มี อ่าเหือ นะครับอยู่หลาย แล้วมันสิไปมุดอยู่ในหูครับผม มันสิบ่ได้อยู่ขี้ตมคือปลาหลดเด้อพี่น้องเด้อปลาชนิดนี้ อ่า แต่ว่าถ้ามันมันจะแตกต่างจากปลาหลดก็คือว่าหนึ่งคือตัวมันใหญ่กว่า สองก็คือการอยู่อาศัยของมันนั่นแหละนะครับมันสิอยู่ตามโกนไม้ตามลืบตามเหือ มันสิบ่ได้ไปอยู่ในขี้ตม นะฮะคือพวกปลาหลดนะแต่ว่าปลาหลดนี่มันต้องไปควัดเอาเนาะนะไปควัดเอาในขี้ตมครับผมมันสิมักอยู่แบบนั้นนะบ่ต้องอย่างมากมายโอ้ถือใจแห้งนะครับบ่ได้กินโดนแล้วถ้าล่าสุดตั้งแต่ปลาหลาดตัวใหญ่เนาะนะมันมันก็ตัวใหญ่โพดนะฮะแต่ว่าตัวสำเนียกกำลังพอดีครับผมนะฮะต้มแบบนี้โอ้แซ่บนะฮะ ใส่บักกอกเข้าไปนี่โอ้ยบ่ต้องอย่างมากมายดอกนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอตัวจากลาพี่น้องลืมครับผมนะครับกด ซับสไครบ์ กดติดตามนะกดไลค์กดแชร์นะฮะแค่นี้พอแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนให้กับผมนะฮะพี่จ่าและกับทีมงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอตัวจากลาพี่น้องเพียงนี้ครับผมสวัสดีครับ